สวัสดีครับพระสมเด็จที่นำมาชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธานสองหน้านะครับเป็นพระยุคปลาย ลักษณะของพุทธศิลป์ เป็นพระสมเด็จพระประธานที่มีเส้นแซมสองเส้น บางท่าน ก็เรียกว่าพระประธานฐานแซมนะฮะ เป็นการจำลองพุทธศิลป์พุทธพิมพ์มาจาก พระพุทธรูปยุคเชียงแสนนะครับ สังเกตได้จาก มีพระกันหรือใบหูสองข้างนะฮะ แล้วก็มีเส้นแซมตรงใต้ตักหนึ่งเส้นแล้วก็เส้นแซม ตรงใต้ฐานบัวหรือฐานที่สองอีกหนึ่งเส้นนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ มเหสวนนะก็คือมีสองหน้าแล้วก็สวนกลับ ก็ค่อนข้างจะพบเจอ ลำบาก มีน้อยนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ลักษณะแบบนี้ ก็ไม่ค่อยพบเจอกันนะครับ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะก็ โอเคนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์เส้นซุ้มก็มีการม้วนเข้านะฮะมีการเซตตัว รายละเอียดต่างๆประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะครับ ที่บ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลายก็สังเกตได้จากการนั่งนะฮะเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายและหน้าแข้งซ้ายชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะฮะหรือเส้นกรอบกระจกนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตพระยุคปลาย แล้วก็มาดูตรงฐานสิงห์ด้วยนะฮะฐานสิงห์จะ เล็กคมกว่ายุคกลางและยุคต้น หัวฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองด้านนะครับส่วนฐานล่างสุดจะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะฮะซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ อันนี้มาดูตรงด้านข้างนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของ พระสองหน้านะครับ ด้านนี้ก็อีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ การตัดขอบค่อนข้างจะราบเรียบนะฮะเพราะว่าพระสองหน้าจะมีการตัดขอบค่อนข้างจะ ราบเรียบนะครับ ด้านในองค์พระก็งดงามนูนเด่นนะฮะ เส้นสายต่างๆเห็นชัดเจนกดพิมพ์ได้ลึกโดยเฉพาะเส้นแซมนะฮะเราเห็นชัดเจนทั้งสองเส้น มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะฮะจะสังเกต เห็นปูนที่งอกขึ้นมาเป็นคราบสีขาวนะครับ เนื้อพระก็มีมวลสารซ่อนอยู่ข้างในนะฮะ มีร่องรอยของเศษว่านเศษลักปรากฏอยู่นะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะ เนื้อมีความแกร่ง มีดินกำแพงตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็รอบๆบริเวณทั้งด้านนอกด้านในก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ภาพนี้ จะเป็นลักษณะของตรงฐานนะฮะ ถ่ายให้เห็น ถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อส่วนที่สูงนะจะมีความแกร่งใส นะครับ ส่วนที่ต่ำก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา มีรอยแตกเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ อันนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้ายนะครับ สีแดงๆตรงนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ในเนื้อเราก็ยังเห็นจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่นะฮะ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะตัดเฉียงเล็กน้อยนะครับ เนื้อมีความใสแกร่งนะฮะบ่งบอกว่าผสมน้ำมันตังอิ้ว อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ นี่เป็นเส้นแซมใต้ฐานบัวหรือฐานที่สอง เส้นสายต่างๆก็มีความ พลิ้วนะฮะขยุกขยิกเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะ อันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ตักนะครับ รูปนี้เป็นหัวเข่าขวาตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับอันนี้เป็นฐานบัวนะแล้วก็มีเส้นแซม ขึ้นมาตรงใต้ตัก วงแขนก็วางงดงามนะฮะเส้นสายขยุกขยิก แสดงถึงความเป็นธรรมชาติของ กาลเวลานะครับ ตรงหน้าอกนะฮะวงแขนก็ค่อนข้างจะวาง balance นะฮะ เส้นแขนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่าด้านขวานะครับ ตรงนี้เป็นพระกันสองข้างนะฮะแล้วก็มีพระศอค่อนข้างจะสูงนะฮะ แกะพิมพ์ได้ละเอียด งดงามนะครับ พื้นที่ส่วนที่ต่ำก็ปรากฏว่ามีปูนงอกขึ้นมาคุม พระเกศยาวไปแล้วก็ทะลุซุ้มออกไปนะครับ พระพักตร์นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีก้อนมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะฮะมีรอยแตกเก่าแตกใหม่ มาดูรูปภาพของ อีกด้านหนึ่งนะครับ ถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้มนะฮะ เราจะเห็นจุดดำจุดแดง ดินกำแพงเศษลักเศษฐานปรากฏอยู่ในเนื้อผ้า เส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะก็มีความแกร่งนะครับเนื้อใสงดงามโทนสี ลดหลั่นกันไปหลากหลายนะฮะในเข้มมีอ่อนในอ่อนมีเข้มเรื่องสีขององค์พระก็สำคัญนะฮะเพราะว่า ถ้าเป็นมนุษย์ทำสีก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับแต่ถ้าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ ใน เนื้อพระจะมีสีสันต่างๆลดหลั่นกันไปนะครับ อันนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านขวา ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะฮะตรงนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ มีเศษลักเศษบ้านปรากฏอยู่ให้เราเห็น หัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ฐานบัวหรือฐานที่สอง หัวฐานสิงห์ด้านขวา สังเกตดูปูนนะฮะงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ลักษณะเส้นชายจีวรเล็กๆแบบนี้อาจจะเรียกว่าเป็นเส้นชายจีวรเส้นลวดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นฐานแซมใต้ตัก อันนี้เราเห็นดินสีเขียวนะฮะตรงนี้ แต่ว่าองค์นี้มวลสารก็โอเคนะฮะ ครบครัน อันนี้เป็นเศษว่านเศษลักนะครับ จุดสีดำของเกสรดอกไม้108ของผงตะไบพระกิ่ง ก็เป็นสีดำนะครับ หัวเข่าขวาตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับ อันนี้เป็นดินสีเขียวๆที่เราดูตะกี้นะครับ วงแขนก็วางงดงามนะฮะ เส้นสายขยุกขยิกเป็นธรรมชาติ พระอุระก็งดงามนะฮะเนื้อมีการเซตตัวมีความแกร่งนะฮะ มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็น พระเกศยาวแล้วก็ทะลุซุ้มออกไปอันนี้ก็เป็นเห็นดินสีเขียวนะครับ เห็นจุดดำจุดแดงเห็นดินกำแพง เห็นเศษว่านเศษฐานเศษรัก พระพักตร์นะฮะก็มีการเซตตัวนะฮะพระกันสองข้างชัดเจนนะครับ อันนี้เรามาดูด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะครับ เริ่มจากพระพักตร์ อันนี้เป็นก้อนมวลสารนะฮะ งดงามจริงๆ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ อันนี้มีพระกันสองข้างเห็นชัดเจน หน้าอกหรือพระอุระก็งดงามผึ่งผายนะฮะซอกรักแร้ซ้ายจะบางกว่าด้านขวา เส้นแขนของด้านซ้ายจะทิ้งดิ่งกว่าตรงกว่าด้านขวานะครับ เนื้อก็มีการเซ็ตตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ วงแขนก็วางงดงาม เส้นชายจีวรค่อนข้างจะเล็กนะฮะ เส้นของสันหน้าแข้งซ้ายก็ค่อนข้างจะเล็กงดงามนะตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ตักนะครับ พระสมเด็จที่มีเส้นแซมใต้ตักนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ บางพิมพ์ก็มีเส้นเดียวบางพิมพ์ก็มีสองเส้นแบบนี้นะครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระ เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงนะฮะ เอาไว้ทีหลังนะฮะเพราะว่าพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าพระของเซียนใหญ่แต่ละท่านที่นำมาโชว์ใน YouTube หรือนำมา ที่ตำหนิพิมพ์ทรง นะฮะ ก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็บางองค์ก็ไม่มีส่วนที่จะคล้ายกับ พิมพ์หลักสี่พิมพ์ที่เขากำหนดกันไว้นะครับ สรุปว่าพระสมเด็จจะมีราคาแพงราคาถูกก็อยู่ที่ว่าเป็นพระของใคร นะใครเป็นคนซื้อใครเป็นคนเช่าหานะครับ สิ่งที่เราต้องสนใจจริงๆ เพื่อเก็บสะสม ได้ถูกวิธี เพื่อในอนาคตนะก็คือต้อง สะสมด้วยหลักของวิทยาศาสตร์ หลักของความเก่าหลักของธรรมชาติวิทยานะครับ อนาคตนะฮะเทคโนโลยีจะพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ พระสายอนุรักษ์แบบนี้นะฮะจะแท้ทุกที่แท้สากลนะฮะไม่ใช่แท้เฉพาะเมืองไทย แท้เฉพาะสมาคมแท้เฉพาะกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านกันนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะฮะรูปของพระพักตร์ก็ไม่เหมือนกับองค์ตะกี้อีกด้านหนึ่งนะฮะก็แตกต่างกันชัดเจนก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสองหน้านะฮะเป็นพระพิมพ์ใหญ่พระทาน สองหน้าแบบมเหสวนนะก็คือสวนกลับนะครับ หน้าอกมีการเซ็ตตัวชัดเจนนะเนื้อมีความแกร่งนะครับ ตามซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ อันนี้เป็นดินสีเขียวนะฮะ อันนี้เป็นเศษว่านเศษถ่าน เรามาดูตรงพื้นคูหากันนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง พื้นคูหานะฮะก็ปรากฏมีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดนะฮะผิวก็สูงสูงต่ำๆนะฮะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระสมเด็จจะมีการงอกของปูน ตลอดเวลานะฮะ ถ้าพระองค์ไหนอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือปูนที่งอกขึ้นมาก็ จะมากนะครับ ยกตัวอย่างพระในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้เป็นดินสีฟ้านะฮะ ลักษณะของพื้นผิวก็สำคัญนะฮะถ้าองค์ไหนผิวเรียบตึงไม่มีหลุมไม่มีบ่อไม่มีสูงไม่มีต่ำก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นพระสมเด็จที่ อายุ ไม่ถึงยุคนะครับ เนื้อมีความแกร่งใสนะฮะงดงามมาก พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน เป็นพระสมเด็จสองหน้านะฮะเป็นสองหน้าแบบมเหสวนก็คือสวนกลับกันนะครับ มีความงดงามมวลสารก็ชัดเจน นะฮะเส้นสายสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีคุณค่านะฮะ ใครได้บูชาครอบครองก็ไม่อายใครนะฮะเพราะว่า พิมพ์มเหสวนสองหน้าแบบนี้แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานแบบนี้ ค่อนข้างจะหายากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ